ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน คุณธรรมบารมีของพระบรรพจารย์ บุญคุณของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน ทีมกาลัญญุตา ยินดีนำเสนอ พระโอวาท สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเกร็ดความรู้จากมหาธรรม ที่ท่านควรจะทราบ เพื่อเป็นความรู้และสามารถนำไปปฏิบัติบำเพ็ญได้ถูกต้อง ในขณะที่วิถีชีวิตของผู้คนยังอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติจากสภาวะการของโลก ตามชะตาฟ้าชะตาธรรม ซึ่งต้องสอดคล้องกันไป ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับฟัง และอนุโมทนาบุญร่วมกันจากการรับฟังครั้งนี้ด้วยค่ะ
ตอน ชีวิตกับลีลาดอกไม้ 8 ข้อคิดต่อไปนี้ มักจะเกี่ยวพันกับความจริงของชีวิต นั่นก็คือ 1. ชีวิต 2. เกมส์ชีวิต 3. ลายชะตา 4. ของจริง 5. เพียงอดีต 6. เพียงรอยช้ำ 7. ไม่จำ 8. อย่าเกินเลย จะกล่าวถึงข้อหนึ่งก่อน 1. คือชีวิต ชีวิตวัยเด็ก บ้างก็สมบูรณ์พูนสุข บ้างก็อดมื้อกินมื้อ บางครั้งดื้อซน ทะเลาะ ต่อยตีกัน แต่ชีวิตในวัยเด็กช่างไร้เดียงสา สนุกและอบอุ่น ไม่ยึดติดกับอะไรมากมายนัก ชีวิตในวัยทำงาน หากเป็นลูกจ้างก็เป็นชีวิตที่ทรหด เพราะมีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน มีการถากถางนินทา บางครั้งก็ไม่ถูกใจ บางทีก็ท้อใจ แต่ก็ชอบที่ได้ทำงาน ภูมิใจที่มีงานทำ ไม่ใช่ช่องว่างอย่างไร้ค่า อีกทั้งภาคภูมิใจหากได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หากเป็นนายจ้าง ก็หนีไม่พ้นจากความถูกใจและไม่ถูกใจ ของลูกน้อง มีวันที่สบายใจ และวันที่เหนื่อยหนัก กับการแบกรับภาระหน้าที่ที่หนักกว่าลูกจ้างหลายเท่าตัว มาถึงคู่ชีวิตของชายหญิง ก็ล้วนมีเรื่องไม่พอใจ และพอใจ มีปัญหากวนใจ มีเรื่องให้ทะเลาะกัน แต่ก็สุขบ้าง บางเวลา ตามประสาชาวโลก ผู้เป็นแม่มักพูดว่า งานเลี้ยงลูกนั้นเหนื่อยนัก แต่ก็ชื่นใจเหลือคณา คู่ชีวิตของชาวโลก มีบ้างนิสัยที่รับได้ กับบางอย่างที่ต้องอดทน และบางเวลา แม้มีคู่ชีวิต จิตใจก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว และห่อเหี่ยว แล้วชีวิตของคนโสดเล่า คนที่จะขึ้นคาน มีสุข ทุกข์ ตามประสา ถ้ามีอะไรให้ทำ ก็คลายความเหงาไปได้ แต่หากกลัวว่าตอนแก่จะลำบาก แม้คนมีครอบครัวพร้อมแล้ว แก่แล้วก็ต้องลำบากมีถมไปในสังคม เปรียบชีวิตของดอกไม้ ก็มีสบาย มีลำบาก หากโชคดีไม่ถูกตัดมาวางขาย ก็ได้ตายสบาย ล่วงโรยอยู่กับต้น ถ้าถูกตัดมาขาย ก็ต้องทนลำบากช่วงเดินทาง ขโยกขเยกตามทาง ของรถที่วิ่งทุกดอกไม้มา แล้วค่อยสบายเมื่อถึงร้าน กับความภูมิใจที่ได้อวดตัวสวยในแจกันหรู ดังนั้น ขึ้นชื่อว่าชีวิต มีสบายและลำบาก มีทุกข์ยากให้ท้อใจ มีสมหวังที่สุขใจ คละเคล้ากันไปในชีวิตที่เกิดมา 2. เกมชีวิต เกม เป็นคำฝรั่ง หากแปลจากดิกชันนารี ก็ไม่ถูกใจ ด้วยคิดว่า ชีวิตไม่ใช่ของเล่น และชีวิตก็ไม่ใช่เครื่องเล่น เกม คำนี้จึงเป็นสิ่งที่มากกว่าคำว่ากีฬาหรือการละเล่นใดๆ แต่จริงๆแล้ว เกมชีวิต คือความจริงของชีวิต ที่โชคชะตาอาจจะนำพาให้สุขและทุกข์ได้ ให้รู้สึกอิ่มเอิบในชัยชนะ หรือท้อแท้ใจที่ต้องพ่ายแพ้ยับเยิน ชีวิตประหนึ่งเป็นเกม ซึ่งอาจจะเป็นเกมที่มีส่วนประกอบมากมาย รวมเป็นหนึ่งเกมในชีวิตใหญ่ อาจจะเป็นเกมที่จบฉากอย่างรวดเร็ว บางอย่างก็เหมือนกับเกมที่เล่นกันยาวนาน แต่ในที่สุดก็ต้องจบเกมกันไป หรือบางเกมก็ต้องผูกพันกันตราบสิ้นอายุขัยของใครคนหนึ่ง หรือต่อภพต่อชาติกันไป เกมชีวิตของบางคนจบเร็วกว่าวัยอันควร แต่บางคนก็เล่นยาวเพราะอายุยืน แม้ดอกไม้จะไม่ใช่เกม แต่ศิลปะการจัดดอกไม้อาจเปรียบได้กับเกม คือมีการเริ่มต้นและมีการจบเกม บางครั้งที่ต้องเลิกกลางคัน ก็คือต้องรื้อจัดใหม่ เหมือนเริ่มเล่นเกมใหม่ก็มี ซึ่งในที่สุดแล้วก็ต้องจัดให้เสร็จ ให้สวยงาม เป็นอันว่าปิดเกม กีฬามีแพ้ชนะ เกมชีวิตก็เช่นกัน บางเรื่องแพ้ บางเรื่องก็ชนะ บางทีก็เสมอกัน และที่แพ้ไปในวันนี้ เพื่อรอโอกาสที่จะชนะในวันหน้าก็มี เรื่องของชีวิต บางเรื่องแพ้ได้ บางเรื่องแพ้ไม่ได้ แต่คนส่วนใหญ่ มักจะฝังใจว่า จะต้องชนะเท่านั้น แต่ถ้าคิดให้ดีๆ บางเรื่องแพ้ดีกว่าชนะ และยามใดที่ไม่อาจชนะได้ ก็ต้องกล้าหาญที่จะยอมแพ้ เพราะการแพ้ไม่ใช่ที่สุดของชีวิต ยังมีอะไรดีๆอีกมากมายที่รอเราอยู่ รอให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนเริ่มเกมใหม่ ให้ได้พบสุขและลืมทุกข์ที่ผ่านมา ข้อ 3 ลายชะตา การตรวจดูดวงชะตา โดยเฉพาะการดูดวงแบบจีน ซึ่งตรวจดูเสาหลักสี่ต้น แห่งปีเกิด เดือนเกิด วันเกิด และเวลาตกฟาก เนื่องด้วยคนจีนถือว่า ชะตาชีวิตของคนเรา เปรียบเสมือน ราก ต้น ดอก ผล ของดวงชะตา เป็นการเปรียบชะตากับต้นไม้ ว่าจะต้องมีที่มาจาก ราก ลำต้น แล้วผลิดอกออกผลเป็นดวงชะตา ทุกชีวิตล้วนเป็นเช่นนี้เอง คือมีโชค เคราะห์ บุญ บาป ที่ก่อให้เกิดความสมหวังเป็นสุข ผิดหวังเป็นทุกข์ ด้วยปัญหาต่างๆ บางครั้งเป็นปัญหาครอบครัว บางครั้งก็เป็นปัญหาเรื่องงาน บางเวลาก็เป็นปัญหาเรื่องของความรักใคร่ เพราะขึ้นชื่อว่าคนไม่มีใครที่ไม่เคยถูกว่าร้ายนินทา ไม่มีใครที่ไม่เคยถูกเอาเปรียบ ทุกคนล้วนเป็นผู้ถูกกระทำพร้อมๆกับเป็นผู้กระทำ ทุกคนต้องเคยนินทาผู้อื่น เคยได้เปรียบ และเสียเปรียบคนอื่นมาก่อน เพียงแต่เวลากระทำต่อผู้อื่นจะไม่ค่อยคิด แต่เมื่อถูกกระทำจึงคิดเจ็บช้ำใจ ทุกคนจึงย่อมเป็นที่รักของบางคน และเป็นที่เกลียดชังของบางคน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวของทุกชีวิตที่มีเหมือนกัน จะต่างกันก็เพียงรายละเอียดของเวลาและตัวบุคคล ที่ไม่พ้นไปจากญาติมิตร หรือคนใกล้ตัว เพศชาย เพศหญิง และวัยของคู่กรณีเท่านั้น ดูราวกับว่า ชะตาชีวิตจะมีลวดลายที่ดูแล้ว ก็คล้ายๆกัน แต่ถ้าดูอย่างพินิจพิจารณา ก็จะเห็นความแตกต่างในรายละเอียด คล้ายลายผ้าทอ ลายขิด ลายมัดหมี่ ที่ดูเป็นทำนองลายเหมือนเหมือนกัน ทั้งที่แต่ละผืนจะเรียงลวดลายไม่เหมือนกัน ก็เปรียบเหมือนดอกไม้ ก็มีอยู่ไม่กี่สี แล้วในแต่ละสีก็มีแก่อ่อนต่างกัน ขึ้นชื่อว่าดอกไม้ ล้วนมีกลีบดอก ที่มีลักษณะต่างกันไปในแต่ละชนิด ในแต่ละสายพันธุ์ บางกลีบใหญ่ บางกลีบเล็ก เรียว บ้างก็มีการซ้อนกลีบ บ้างก็เรียงกลีบธรรมดา บางชนิดเนื้อกลีบบางเบา บางชนิดเนื้อกลีบหนาดูทนทาน เป็นแต่คุณลักษณะที่ประกอบขึ้น เป็นดอกไม้แต่ละดอก ไม่ต่างจากทุกสุข ปัญหาโชคเคราะห์และบุคคล ที่สานลายกลายเป็นดอกไม้แห่งดวงชะตา ของแต่ละชีวิตนั่นเอง 4. ของจริง มนุษย์ล้วนมีความฝัน หญิงสาวก็ฝันว่าอยากจะสวย ได้แต่งงานหรูหรากับชายหนุ่มที่หล่อแสนดีที่ร่ำรวย ส่วนคนทำงานก็ฝันอยากก้าวหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตรายได้ดี สังคมยกย่องว่าเก่ง ลูกน้องชมว่าดี ทุกคนต่างเฝ้าฝันและเพียงอธิษฐาน ว่าขอให้เราโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา แต่ในชีวิตจริง ทั้งของหญิงสาว เจ้าบ่าว อาจจะไม่หล่อและก็ไม่รวย ชีวิตคู่หลังแต่งงานเหมือนตกนรกทั้งเป็นก็มี ฝ่ายชายที่ฝันอยากได้ภรรยาดี ของจริงกลับเป็นนางมารร้าย เป็นเมียที่ร้ายที่สุด เป็นแม่ที่เลวของลูก กับอีกหลายคน ที่เฝ้าฝันถึงชีวิตแต่งงาน แต่ของแท้ก็คือการขึ้นคานต้องอยู่เป็นโสดตลอดไป ส่วนชีวิตงานที่หลายคนทำแทบตาย ทำให้ตายก็ไปไกลไม่ได้ เพราะขยันจริง แต่อาจไม่เก่งจริง ซึ่งยังดีที่มีความขยัน ไม่เช่นนั้นชีวิตคงแย่กว่านี้ บางคนทำงานไม่เก่งก็จริง แต่ประจบเป็น เจ้านายผู้ชอบ สพร ก็หลงปั้นให้ก้าวหน้าได้ เมื่อเวลาผ่านไป ฝีมือก็ปรากฏชัดว่าไม่ได้เก่งจริง ผู้หญิงยุคใหม่ ล้วนอยากอยู่กับของสวยงาม อาจอยากมีร้านดอกไม้ จะจัดร้านให้น่ารัก งานก็คงจะเบาๆ กำไรก็คงงาม แต่ความฝันก็คือความฝัน ความจริงก็คือความจริง ดอกไม้สวยจริง แต่เมื่อขายไม่หมด มันก็เหี่ยวคาถัง กับน้ำที่เน่าเหม็น รายได้ขาด กำไรหด มีภาระที่เหนื่อยแรงกับปัญหาอีกมากมาย ที่ไม่คาดคิดว่าจะมี ลงทุนสูง ทำเท่าไหร่ก็กำไรไม่มา เหมือนเอาเงินไปละลายทิ้งแม่น้ำ ฉะนั้น ความฝันอาจเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ แต่ความฝัน ก็ไม่ใช่แก่นแท้ ที่ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ การรู้จักมองโลกให้ออกตามสภาพความเป็นจริงต่างหาก ที่จะทำให้เรา พลาดพลั้งในชีวิตน้อยลง แล้วจะพบกับความสุขมากกว่าความทุกข์ ข้อ 5 เป็นเพียงอดีต เมื่อมาถึงอายุปูนนี้แล้ว ทุกคนล้วนมีอดีต บางคนก็มีอดีตที่ดี ได้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะ พ่อแม่ให้การศึกษามาดี แต่เกิดหลงผิดพาให้เสียคน ชีวิตปัจจุบันต้องตกต่ำลงไป ถ้าโชคดีแก้ไขทันก็อาจก้าวหน้าขึ้นมาใหม่ได้ หากโชคร้ายก็หมดหนทางที่ชีวิตจะดีดังเดิม อดีตของคนบางคน คือชีวิตยากจน ต่ำต้อย แต่อาศัยความเพียรหมั่นเรียนรู้ขยันทำงาน จึงมีวันนี้ที่ชีวิตรุ่งเรืองขึ้นมา เชิดหน้าชูตาได้ อดีตจึงไม่สำคัญเท่ากับปัจจุบัน ขอให้เดินถูกต้อง ทำถูกทาง อนาคตย่อมดี อดีตถ้าเคยเรียนอ่อน หรือเคยทำงานล้มเหลวอย่างไร ก็ไม่สำคัญเท่ากับวันนี้ที่ทำงานเป็น และมีโอกาสก้าวหน้า อดีตแม้เคยหย่าร้าง หรือเลือกคู่ผิดอย่างไร ก็ไม่สำคัญเท่ากับวันนี้ที่มีชีวิต จิตใจอันผาสุก ไม่ว่าจะอยู่คนเดียว หรือมีคู่อีกครั้ง ก็ผาสุก เช่นนี้ตลอดไป ก็เปรียบเหมือนดอกอ่อนของดอกไม้ บางดอกน่าดู บางดอกก็ไม่น่าดู ทว่าอย่างไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า เมื่อถึงเวลาแล้วก็ขอให้บานอย่างสวยงามสมบูรณ์ ขออย่าให้มีอันเป็นไปเสียก่อน เช่น มีหนอนชอนชัย ก้านดอกหักไปบ้าง เหล่านี้เป็นต้น แม้วันนี้ของดอกไม้กิ่งนี้ หากยังไม่บาน ใส่น้ำเลี้ยงไว้ ให้อยู่ในที่เย็น อย่าให้ถูกแดดจ้าและลมแรง ให้ดอกไม้ดอกนี้มีปัจจุบันที่ดี อนาคตก็ต้องบานแน่นอน เหมือนวันนี้ของชีวิต ถ้ายังคิดว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไร พยายามทำดีไว้ให้มาก อนาคตย่อมต้องดีแน่นอน อดีตจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็ไม่สำคัญเท่ากับปัจจุบันดี อนาคตย่อมดีเอง ข้อ 6 เป็นเพียงรอยช้ำ เมื่อรู้สึกสะดุดตากับสิ่งของบางชิ้น ภาพถ่ายเก่าๆของคนในครอบครัว ความทรงจำต่อภาพเหตุการณ์ในอดีตที่โหดร้าย และบอกกับตนเองว่ามันเป็นเพียงรอยช้ำที่ผ่านไปแล้ว เปรียบเหมือนดอกไม้ที่เดินทางมาหลายต่อกว่าจะส่งมาถึงร้านขายดอกไม้ ต้องผ่านการตรากตรำมาไม่น้อย ไหนจะต้องอดน้ำ ไหนจะต้องถูกห่อเบียดกัน ถูกวางทับซ้อนกันหนักๆ ต้องทนลำบากอยู่อย่างนั้นอยู่นาน จนถึงปลายทางที่ดอกไม้ถูกแกะจากห่อ ได้รับน้ำและได้อยู่อย่างสบาย ไม่ต้องอัดเบียดเสียดกัน กลีบดอกไม้ที่ถูกทับยู่ยี่มาก็จะคืนตัวสวยเหมือนเดิม อย่างไร้ร่องรอย แต่ก็ยังคงมีบางดอกที่เหลือรอยช้ำไว้ อย่างเช่น กล้วยไม้ หน้าวัว จะมีรอยช้ำดำๆ แม้จะถูกเบียดทับมาเพียงนิดเดียวก็ตาม ฉะนั้น ทุกสุขของคนเราอยู่ที่การทำใจว่า อยากจะเก็บอดีตที่เจ็บปวดไว้เป็นรอยช้ำ หรือเพียงคิดว่ามันเป็นเพียงประสบการณ์ฉากหนึ่งของชีวิตที่ผ่านเข้ามา และผ่านออกไปเท่านั้นเอง ข้อ 7 ไม่จำ บางครั้งมันก็น่าแปลกที่คนคนหนึ่ง ล้มเหลวในเรื่องเดียวกันซ้ำซาก เหมือนหนึ่งว่า ที่ผ่านมาไม่ได้เป็นบทเรียน ให้ได้รู้คิดแก้ไขตนเองเลย คงด้วยใจที่ลุ่มหลงมัวเมาในอวิชชา จึงทำให้ผิดพลาด และเห็นผิดเป็นชอบอยู่บ่อยๆ มีหลายคนที่เปลี่ยนงานบ่อย ด้วยปัญหาเดิมๆ ผิดพลาดในการลงทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่เคยย้อนกลับมาพิจารณามองว่า ข้อผิดพลาดใดเป็นบทเรียนต้องแก้ไข มันเป็นบทเรียนที่ต้องจดจำ แต่ก็ไม่จำ หากเปรียบกับดอกไม้ เจ้าของร้านดอกไม้ย่อมรู้ดีว่า มีดอกไม้หลายชนิดไม่ทนเลย แต่ก็สวยเหลือเกิน หลายครั้งที่อดใจไม่อยู่ ก็สั่งซื้อมา แล้วก็ต้องมาเจ็บใจตัวเองว่า รู้อยู่ว่าไม่ทน ก็ยังใจอ่อน หลงเสน่ห์ความสวยจึงสั่งซื้อมา ซึ่งก็ไม่เคยจำ ผ่านไปพักใหญ่ก็เหมือนเดิมอีก คือเห็นความสวยสะพรั่ง แล้วอดไม่ได้ ต้องสั่งซื้อมาอีก ฉะนั้นคำถามอะไรเอ่ย เจ็บแล้วไม่จำ ก็ใจของคนเรานี่เอง ด้วยกิเลสตัณหาสารพัดที่บังตาและบังใจ ให้ไม่จำบทเรียนที่ผ่านมา โดยเฉพาะกิเลสในเรื่องของรัก โลภ โกรธ ตัวเอง และสิ่งสวยงาม ข้อ 8 เกินไป เรามักจะเจอข่าวญาติพี่น้องฆ่ากันตาย เพราะขัดผลประโยชน์กัน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมจะเอาชนะกันให้ได้ จึงต้องจบลงด้วยความเศร้า การเป็นคนอย่าให้มันเกินไป จะพูดจะจาก็อย่าทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายจนเกินไป อย่าไปหวังหรือโลภในผลประโยชน์จนเกินไป เพราะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อน จิตใจร้ายอาฆาตพยาบาท ผูกใจเจ็บ คิดทำร้ายเรา ให้ถึงชีวิต ย่อมไม่คุ้มค่ากับที่เกิดมาเป็นคน เปรียบเทียบกับเวลาที่เราจะจัดดอกไม้ แจกันที่แคบเกินไปก็จะทำให้ก้านดอกไม้เบียดเสียดกันมาก จัดไปก็ได้ภาพรวมที่ไม่สมบูรณ์ แจกันบางใบถูกออกแบบให้ก้นใหญ่ก็จริง แต่คอคอด จะจัดดอกไม้ให้เป็นพุ่มใหญ่สมดุลกับแจกันได้ยาก เพราะมีเนื้อที่ให้ก้านดอกไม้เสียบ คอ แจกันน้อยเกินไป และก้านดอกไม้ที่เบียดเสียดอยู่ตรงคอขวดก็จะช้ำมาก ทำให้ดอกไม้อยู่ได้ไม่ทน ฉะนั้น ทุกอย่างของทุกเรื่อง จึงต้องให้พอดี ไม่ว่าจะเป็นความคิด การพูดจา การกระทำการใดๆ การจัดชีวิตไม่ง่ายเหมือนงานจัดดอกไม้ หลายครั้งเราจึงพลั้งปากพูดอะไรที่เกินไป และหลายเรื่องที่เราอ่อนด้อยปัญญา โดยไม่รู้ว่าที่เราทำกับคนอื่นนั้นมันเกินไป เกินไปจริงๆ